โครงลุกผ่อนคลายแต่ผมก็จะ
สวัสดีครับ
ใช่ไหมล่ะตัวโตจริงๆสูงเกินไปเกรงใจจังเลยไม่อยู่มาเริ่มเลยเราเหรอมากไปแล้ว
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลครับ
เกรงและเมื่อมีช้างตัวหนึ่งมายืนทับหัวอยู่ตรงนี้
มาผ่าตัดเมื่อก่อนกลัวมากครับผ่าตัด กลัวมากเลย ไม่อยากให้เพื่อนๆกลัวกับการผ่าตัดเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีและทันสมัยครับ หมอ เขาก็เก่งขึ้นครับเก่งขึ้นเยอะเลยฮะ เขาคำนวณยาสลบครับที่ฉีดเข้าไปให้เราหลับกี่ชั่วโมง
ผมจึงเข้าไปใกล้
แล้วเขาก็ปลุกขึ้นมาครับตื่น แล้วก็ เขาไปเอ็กซเรย์ว่า ตรงไหนตรงไหนตรงไหนแล้วก็เขาผ่าตัด หมอเก่งครับเดี๋ยวนี้ครับหมอเก่งเก่งจริงๆไม่ต้องไปกลัวกับการผ่าตัดแล้วครับ ผมอีบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าผมมาผ่าตัดที่แขนครับ ผ่าตัดที่แขนครับ การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับผมเป็นคนกลัวมากเลยนะครับเมื่อก่อน นี่ถ้าผมรู้วันนี้ผมมาทำตั้งนานแล้ว ผมมาทำตั้งนานแล้วนี่ผมไม่รู้ว่า เรา กลัวว่าเขาผันเพื่อไม่เก่งผันนี้นะครับเราอีกแบบเนี่ย เขาก็วาง
หนูน้อยมีว่าก็เดินนำหน้า
มาถึงก็มาเตรียมตัวครับเจาะเลือด
เดิน
<coughs> เจาะเลือด วัดความดันวัดไข้เอ็กซเรย์ปอดครับแล้วก็ไป วัด ไขว่คว้าหัวใจคลื่นไขว่คว้าหัวใจ ครับ แล้วก็สักพักนึง
ควรจะตามต่อ
ขึ้นห้อง
เพราะว่าไม่ใช่แค่
ขึ้นห้องพักอยู่ที่ห้องครับ
เดินเข้าดงไม้
แล้วก็
ไปหมดแล้วอันตรายเกินกว่าจะ
เที่ยง
เพราะเราอาจ
ก็มารับไปที่ห้องผ่าตัด
เจ้าปลายักษ์ร้าย
ไปเตรียมตัวที่ห้องผ่าตัด1 ชั่วโมง
คือเจ้าฮาตาริซึ่งหนักถึง3 ตัน
ไปนอนที่ห้องผ่าตัด1 ชั่วโมงครับ
สูญเสีย
พอ
ปลอดภัย
ถึงเวลา 13 นาฬิกาครับ เขาก็ฉีดยา ในสายน้ำเกลือไม่เจ็บแล้ว เขาจะถามว่ารับยัง แล้วผมเป็นคนบอกว่ายังไม่รับที่แต่ก็สักพักก็ให้ไปเลยครับไม่รู้สึกตัว
ผมเลยย้อนกลับ
ครับ
พวกมันที่แอ่งน้ำ
ตื่นมา
แต่มีบางอย่างผิด
ผ่าตัดตอน รับไป บ่ายโมงพอดี <coughs> ตื่นมาตอนบ่ายสองครึ่ง
ตัวนี้เพิ่งโผล่มา
ครับ ก็รู้สึก
มันเดิน
ปวดแขน
เราเห็นว่าขามันกระเพลก
ครับ เขาถามว่าปวดไหมเราก็ปวดเขาก็ฉีดยาใส่ในสายน้ำเกลือให้ ครับ พอ บ่าย 3 โมง เขาก็ให้ขึ้นห้องเขาก็ลุกมาขึ้นห้องครับ
ทำให้มันเป็น
มาพักผ่อนแล้วก็ หิวมากครับเพราะไม่ได้กินข้าวเมื่อวานไม่ได้กินข้าวเลย ตั้งแต่เที่ยงคืนจนเมื่อวานวันหนึ่ง มากินอีกทีก็ บ่าย
เบนจามินรีบขอความ
ตอนออกจากห้องผ่าตัดนะครับออกจากห้องผ่าตัดบ่าย 3 โมงหลังจากนั้นกินข้าวครับ
สัตว
กินข้าวประมาณ 4 โมง
กำลัง
5 โมงเย็นกิน ครับ
ต้องทำให้ช้างสลบ
ผมไปเกิดอุบัติเหตุมาแค่นักครับ
จึง ได้อย่างปลอดภัย
ตึง ไปรักษาหมอบ้าน
พร้อมแล้วไปกันเถอะ
แล้วดูมันไม่ติดพอดูมันไม่ติดผมจะไปทำงานที่ทำงานเขาก็ไม่รับ
ช้าง ผมเตรียมการให้รองสัตวแพทย์
เพราะว่าดูมันไม่ติด ครับ บางทีทำงานบอกว่า
ขับเครื่องบินลาดตระเวน
ให้มารักษา
หาช้างที่บาดเจ็บ
แล้วก็เอาใบรองแพทย์ที่เป็นกิจจลักษณะฮะผมก็ต้องมาผ่าตัดครับ กลัวมากเลยเมื่อก่อนครับ
ทุกอย่าง
ก็บอกเพื่อนๆว่า
ปลอดภัยเร็ว
การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแล้วครับให้เพื่อนๆทุกคนนั้น ถ้าผ่าตัด แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรน่ากังวลไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงไม่ใช่มีอะไรน่ากลัวจริงๆครับ ครับ ตอนนี้
เฟรดยังไม่ยิงลูกดอกช้างเดิน
ผ่าตัดก็ออกจากโรงพยาบาลได้วันนี้เลยครับเอ็นหมอบอกว่าออกจาก
ไม่ลง หมามัน
เรามานอนเมื่อคืนคืนนึงครับ แล้วก็น่าจะออกคนนี้หลังเที่ยง
ขับรถช้าลงเดินครับ
ออกจากโรงพยาบาลหลังเที่ยงน่าจะออกครับ นอนคืนเดียวผมมาผ่าตัดแขนครับ
โอ้แย่จริงๆเลย
ครับ ผมกลัวมากเลยครับเมื่อก่อน กลัวจริงๆ
และ
สรุปว่า
กลัวมาก
ใครก็ตามนะครับที่จะผ่าตัดเดี๋ยวนี้หมอก็ชำนาญ มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย และก็ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวครับมียา มีเครื่องสแกนได้หลายอย่างครับ
หายใจลำบากครับ
ครับ ไม่ใช่น่ากลัว
ต้องรีบเอา
ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด
เสร็จเร็ว
ครับ แล้วก็ขอบคุณ ว่ามาผ่าตัดกับหมออะไร ที่
ได้แล้ว
ระ
พรานใช้สายคลื่นกว้าง
หมออะไรแล้ววะ
ทำกับดัก
น้องหมอได้เลย ธีรวัฒน์ครับ หนวดห้องมาได้เนี่ยครับชื่อหมอตอนครับที่โรงพยาบาลตากสินครับ
ดูแล้วแบบ ทำง่ายและถูก
ครับ ขอฝากเพื่อนๆไว้กันครับ
ตัวไหนก็ได้
การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว
ในตอนที่มีว่า
ให้เพื่อนๆทุกคนมาผ่าตัดเลยครับผมมาผ่าตัดแขน ครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปอินเสิร์ตให้ดูว่าผ่าตัดที่แขน
ช้างต้อง ต้นแขนซ้าย
เป็นยังไงนะครับครับเดี๋ยวคอยขึ้นอินเสิร์ตให้ดูข้างล่างนะครับข้างล่างครับ
แสดงถึงความเชื่อ
ขอบคุณครับ อันสวัสดีครับ
ที่จิตของมนุษย์ทำให้เห็นว่าคนเราสามารถทารุณ